ขวัญใจแรงงาน รถสร้างตัว วัยรุ่นสร้างฝัน ค่างวด 2,800 บาท เสี่ยยะจัดให้พ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีครับ สวัสดี ท่านสุภาพบุรุษหน้าตาดี ท่านสุภาพสตรีหน้าตาสวยจ้ะ วันนี้เสี่ยยะจัดให้กับนิสสันนาวาร่า NP 300 ลูกจ้างรายวัน ลูกจ้างแคมป์งานก่อสร้าง รับเงินสดก็ซื้อได้ เสี่ยยะจัดให้ครับผมกับค่างวด 2,800 บาท ยางใหม่ๆเลย ยางใหม่ๆบริดจสโตน โอ้โห เดี๋ยวเอาแม็กซิ่งไปอีกหนึ่งชุด เสี่ยยะจัดให้นะ หล่อถูกแล้วรถต้องสวยด้วยนะครับ เลขไมล์10,000เดียวเท่านั้นเอง โอ้ สวยเลย นี่คือนิสสันนาวาร่า NP 300 กระบะขวัญใจคนจน กระบะขวัญใจผู้ใช้แรงงาน ค่างวดถูกๆ 2,800 บาท รับเงินสดก็ซื้อได้นะ เอาไปสร้างตัว เอาไปสร้างฝัน เอาไปแรงงานรับเหมาเอง เอาไปค้า เอาไปขายเอง ดีกว่าไปเป็นลูกจ้างเขา ดีกว่าให้เขาดูถูก ดีกว่าไปขอยืมเขา เวลาไปขอยืมเขาใส่รถใส่เรือมันอยากอาย กระบะไลเนอร์เดิมๆ สวยๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง เคยเป็นคือกันบอเวลาไปยืมรถเขานั่นเขาด่ามาปล่อยมาเนาะ
เคยครับ บ่ต้องว่าผู้ใดดอกพี่น้องกันนี่แหละ
พี่น้องกันเองนี่แหละมันดูถูกกันนะครับบ่มีผู้ใดหวังดีนำเฮาเท่าโตเฮาเองพี่น้องนะครับ
<laughs>
เลขไมล์10,000เดียวอีหลี 12,000 โลครับผมภายในสวยกริบ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดจ้ะรถซุ้มนี่ที่เสี่ยยะเอามาส่วนมากนะครับรถบ่ได้มีปัญหาหรอกจ้ะ
อืม
มีปัญหาหยังหูบ่
เป็นหยังครับ
คนออกมาเราบ่ได้ส่ง
อ๋อ
เราก็ติดปัญหาคือกัน ปัญหาเรื่องการเงินการทองการค้ำบ่ดูถูกไผหรอก ออกไม่ป้ายแดงผ่อน9,000 10,000มาหาเสี่ยยะเสี่ยยะให้ผ่อน2,800 บาท แล้วปีนี้บ่ต้องผ่อนพี่น้องบ่ต้องผ่อนขับฟรีไปเลย ไปผ่อนอีกเทื่อปีหน้าพุ่น กุมภามีนาจังผ่อนค่างวด 2,800 บาทจ้ะเบิ่งห้องเครื่องได้เป็นหยัง โอ้โหเครื่องเงียบเงียบเครื่องใสๆหัวนงหัวน็อตร่องแก้ม ฝากระโปรงเดิมหมดจ้ะมอกอยู่ครบจ้ะถูกต้องตามกฎหมาย รถสวยรถเดิม รถคุณภาพเกรด A เกรดพรีเมียมต้องรถเสี่ยยะบ้านท่า การันตีเรื่องรถสวย การันตีเรื่องรถราคาถูก เสี่ยยะจัดให้ ออกรถ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียว ขายแค่300,000หน่อยๆส่งฟรีหอดหน้าบ้าน มักโปรโมชั่นนี้ชอบแบบนี้ พิมพ์คำว่าแก๋วแก๋วแก๋วเด้อพี่น้อง แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ไป เสี่ยยะจัดให้ครับผม แก๋ว